ห้ามไปทำนะถ้าไปทำจะฟ้อง เป็นธรรมกับตัวน้องไหมและฟ้องนี้ฟ้องได้ด้วยนะครับฟ้องนี้น้องเสียตังค์นะครับจะมากจะน้อยน้องเสียนะครับสวัสดีครับ น้องๆที่ติดตามช่อง AGM อยู่นะครับวันนี้เดี๋ยวพี่เอมีเกร็ดข้อมูลเล็กๆน้อยๆมานำเสนอนะครับเกี่ยวกับเรื่องน้องๆที่ทำงานนะครับนะเกี่ยวกับบริษัทนะครับจุดเริ่มต้นเนี่ยนะครับในการทำงานกับบริษัทเนี่ยเราจะต้องมีเรื่องของการ sign contract เนาะนะครับ sign contract เนี่ยก็จะมีสัญญาที่ทางผู้ว่าจ้างนะครับหรือว่าบริษัทเนี่ยนะครับเขาจะว่าจ้างเราเช่นบริษัทของพี่เองเนี่ยนะครับบริษัททออโต้เนี่ยเราจะว่าจ้างพนักงานเนี่ยเราก็จะเริ่มต้นตั้งแต่มีการสัมภาษณ์เนาะ recruit คนเข้ามานะครับแล้วก็มีข้อตกลงนะครับแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการผ่าน probation นะครับหรือถ้าผ่านโปรแล้วเรียบร้อยเนี่ยก็อาจจะมีการจ้างงานเกิดขึ้นนะพอมีการจ้างงานเกิดขึ้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยเราจะเริ่มมีการ sign contract ตรงนี้สำคัญนะ sign contract ตรงนี้สำคัญยังไงสัญญานะครับนะทั้งสองฝ่ายจะต้องมีทำการอ่านแล้วก็ทำข้อตกลงด้วยกันเพราะว่ามันจะไปเกี่ยวโยงเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายดูแล้วเหมือนจะไม่มีประเด็นวันนั้นเราอยากได้งานน้องอย่าลืมนะสัญญาถูกเขียนขึ้นโดยใครครับโดยผู้ว่าจ้างนะครับน้องเป็นผู้รับจ้างงั้นน้องต้องอ่านนะผู้ว่าจ้างเนี่ยผลิตสัญญาขึ้นมาครั้งเดียวครับและใช้ตลอดไปเพราะฉะนั้นต้องอ่านสัญญาให้มันละเอียดและถี่ถ้วนนะพี่บอกไว้ก่อนนะสัญญานี้สำคัญกับตัวน้องนะครับเพราะว่านะครับสัญญานี้อาจจะนำไปสู่ความขัดแย้งนะครับนะอาจจะนำไปสู่ความไม่สบายใจจะมีข้อหนึ่งอยู่ท้ายๆนะจะมีข้อหนึ่งอยู่ท้ายๆอาจจะมีเขียนไว้ว่าน้องต้องรักษาความลับของบริษัทอันนี้อันที่หนึ่งไม่ได้มีประเด็นอะไรอันที่สองถ้ากรณีที่น้องลาออกนะครับลาออกห้ามไปทำงานกับที่อื่นในธุรกิจประเภทเดียวกันเอาแล้วตรงนี้นะครับนะคุณน้องนะตรงนี้นะการฟ้องนี้ศาลจะรับฟ้องนะครับการฟ้องนี้เขาจะเรียกค่าเสียหายกับน้องนะครับการฟ้องนี้จะนำพาซึ่งความเสียเงินและเสียเวลาและเสียความรู้สึกตัวน้องเองนะครับที่พี่พูดในมุมของพี่เป็นเจ้าของบริษัทนะพี่พูดพี่เปิดบริษัททออโต้นะแต่พี่กำลังจะบอกน้องๆว่าน้องอ่านนะครับเพราะว่าสัญญานี้มันไปที่น้อง เป็นธรรมกับตัวน้องไหม และฟ้องนี้ฟ้องได้ด้วยนะครับฟ้องนี้น้องเสียตังค์นะครับจะมากจะน้อยน้องเสียนะครับฟ้องนี้น้องเสียเวลานะครับไม่ได้จบในระยะเวลาสั้นๆนะครับฟ้องนี้จะมีข้อตกลงที่น้องเป็นผู้สูญเสียนะครับ ถ้าสัญญาไม่เป็นธรรมน้องเซ็นไหมครับอ่านก่อนที่จะเซ็นคิดก่อนที่จะทำเฮ้ยพี่ถ้าไม่เซ็นก็ไม่ได้งานทำสิอันนั้นน้องเป็นคนเลือกครับมีบริษัทอื่นที่เขาไม่ได้มีสัญญาข้อนี้เพราะฉะนั้นน้องก็ต้องเลือกบริษัทอื่นที่พี่พูดมามันไม่มีสวัสดิการดีเท่านี้อันนั้นน้องเป็นคนเลือกพี่พูดถึงสัญญาข้อนี้เพื่อที่จะป้องกันปัญหาในอนาคต